อยากบอกรักเธอ ลำน้ำสวัสดี ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับลำน้ำ เรื่องราวความรัก ลงเอยจะยิ้มจะเศร้า ฉันก็ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์สวัสดีลำน้ำมากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุข แม้เป็นแค่คนที่แอบรัก เธอ ขอบคุณนะครับลำน้ำครับที่มารับชมครับผมเป็นยังไงฝนตกบ้างไหมที่บ้านลำน้ำ ฝนตกมั่งหรือเปล่าครับผม โอ้ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำและ เลยแวะมาก่อนเอ้า โอเค ขอบคุณค่ะลำน้ำนะคะ <laughs> โอ้ไปอาบน้ำนะ โอเคจ้ะ นะครับผม ขอบคุณนะครับลำน้ำที่ว่ามาทักทายครับผม โอ้เดี๋ยวแหม่มต้องปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตปิดเสียงแป๊บหนึ่งค่ะ น้ำขอบคุณนะครับลำน้ำครับผมว่าไหนเปิดเพลงไม่รู้แหม่มก็เลยต้องปิดเสียงครับผม นะเดี๋ยวเราพาเดินกันนะ พาเดินดูตะวันกันนะครับผมขอบคุณลำน้ำครับผม ร้อนไหม อากาศร้อนไหมลำน้ำ อาบน้ำแต่วันนี้แสดงว่าร้อนใช่ไหม ใช่ป่ะ ไปดูตะวันกันนะคะ ขอบคุณนะครับลำน้ำครับผม ร้อนนะเออร้อนนะ ประมาณนี้ครับผมร้อนนะเออ นะ อาบน้ำอาบน้ำจะได้หายร้อนใช่ไหม ใช่ไหมลำน้ำนะอ่าเราจะเดิน เที่ยวดูตะวันกันนะคะรู้สึกวันนี้รถเงียบๆเหมือนกันนะ รถไม่ค่อยเยอะนะ วันนี้รถเงียบค่ะ นะอุ๊ย เจออะไรแล้วค่ะทุกคนนี่เจออะไรแล้ว นี่ พี่แหม่ม อิฐบล็อกมาทำอะไรนี่ไง นี่ไง ยังทำไม่เสร็จเลยนี่ไง ยังทำไม่เสร็จเลยครับผม <laughs> ยังทำไม่เสร็จเลย ได้แค่ชั้นเดียวเขาจะทำสองชั้นนะครับผม นะ นี่ นี่มาเจอเพื่อนดูสิ เพื่อนเรา เรียบร้อยเลยอ่ะ เนี่ยอยู่กลางถนนก็เรียบร้อยสิจ๊ะเธอ อุ้ยตัวสวยด้วยอ่ะเรียบร้อยเลยอ่ะ นะ เรียบร้อยเลยอ่ะอยู่กลางถนนเลย ทำไมเธอไม่หลบ ทำไมเธอไม่หลบล่ะ อืม โอ้ยเสียดายอ่ะ ตัวสวยเลยอ่ะตัวสวยมาก นะ นะ เขาก็วิ่งทั่วไปนั่นแหละ <laughs> ลำน้ำบอก ก็เสียดายไงเฮีย โอ้ย ตัวสีสวยด้วยนะนี่ นะ ตัวสีสวยด้วยเสียดายจัง นะครับผม นะ ขอบคุณนะครับลำน้ำที่มารับชมครับผมนี่ค่ะ อย่างสวยเลยเสียดายอ่ะนะวิ่งไม่ทันเนาะ วิ่งไม่ทันนะครับผม